เฉลยแล้ว Friend of Gucci คนแรกของวงการ คือนักแสดงสาวชื่อดังคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่หุ่นดีมากๆ เพราะเจ้าตัวเองก็ชอบเข้าฟิตเนสอยู่ประจำสำหรับใหม่ดาวิกา หวานใจลุงเต๋อที่ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ดูจะสวยไปหมดทุกชุด เอวขอดจนน่าอิจฉา เพราะตอนเด็กๆ เธอชอบเล่นฮูลาฮูปเป็นเอามาก จนแม่ทนไม่ไหวต้องขโมยไปทิ้ง เอวของเธอนั้นอยู่ที่ 24 เรียกได้ว่าทั้งสวยและหุ่นดีมากๆ ล่าสุดก็มีเรื่องที่ต้องแสดงความยินดีกับสาวใหม่อีกครั้ง เมื่อทางแบรนด์ดัง อย่างกุชชี่ได้แต่งตั้งให้ใหม่ดาวิกา เป็น Friend of Gucci คนแรกของประเทศไทย และแน่นอนว่าทางด้านของแบรนด์ดัง อย่าง Friend of Louis Vuitton ได้เลือกให้ญาญ่าเป็นนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นสองสาวไทยที่กำลังฮอตแบบฉุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ